ขณะนี้คุณกำลังรับฟัง GPF PODCAST รายการ Money Buddy โดยกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ
การได้ออกเดินทางไปท่องเที่ยวไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศ นอกจากจะทำให้คุณได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ เมื่อได้ผ่อนคลายความเครียดจากการทำงานเพื่อชาร์จพลังให้ชีวิตแล้ว มีสิ่งหนึ่งที่ต้องตามมาพร้อมกับการออกเดินทางอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นก็คือการใช้เงิน ดังนั้นเพื่อไม่ให้การท่องเที่ยวอันแสนสุขของคุณกลับกลายเป็นการท่องเที่ยวที่แสนเศร้าใจ เมื่อเห็นเงินจำนวนไม่น้อยหมดลงไปกับการท่องเที่ยวในระยะเวลาเพียงไม่กี่วัน รายการ Money Buddy อี พี นี้ครับจะพาคุณไปวางแผนการเงินฉบับสั้นๆ เพื่อให้คุณมีเงินใช้เพียงพอระหว่างเดินทาง และมีเงินสำหรับเก็บออมอีกด้วย วิธีแรกครับให้เริ่มจากการตั้งเป้าหมายการใช้เงินก่อนเดินทาง ก่อนที่คุณจะออกเดินทางไปท่องเที่ยว สิ่งแรกที่สำคัญอย่างมากเลยครับ คือการวางแผนว่าจะไปที่ไหน ไปอย่างไรใช้เวลากี่วัน พักที่ไหนและจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ยิ่งคุณวางแผนละเอียดเท่าไหร่ งบที่ใช้ก็จะไม่บานปลาย และยังช่วยให้คุณสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายและลดโอกาสเสียเงินโดยไม่จำเป็นได้ ตรงกันข้ามครับ หากไม่มีการวางแผนเลย ก็อาจจะทำให้คุณใช้เงินจนเกินงบ ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อจำนวนเงินที่เหลือใช้หลังการเดินทางจบลง และนั่นคือความเศร้าที่ตามมาหลังจากการไปเที่ยวนั่นเองครับ วิธีที่สองครับ คือวางแผนออมเงินก่อนไปเที่ยว วิธีนี้มีความสำคัญไม่แพ้วิธีแรก หลังจากที่คุณรู้ตัวเลขของงบที่ต้องการใช้ ทีนี้ก็เริ่มคำนวณเงินอย่างจริงจังว่า ภายในระยะเวลาที่เหลือจนถึงวันเดินทาง ต้องแบ่งเงินเก็บเดือนละเท่าไหร่จึงจะพอกับงบที่ต้องใช้จ่ายในการไปเที่ยว ซึ่งเทคนิคการเก็บเงินนั้นมีหลายแบบครับ อาจใช้วิธีเก็บออมด้วยการเปิดบัญชีออมทรัพย์แยกเฉพาะเงินสำหรับท่องเที่ยวเลยหรือจะใช้เทคนิคเก็บธนบัตร ห้าสิบ บาททุกใบที่ได้รับมา หย่อนเงินที่เหลือในแต่ละวันใส่กระปุกตามความสะดวกของแต่ละคนเลยก็ได้ครับ วิธีที่สาม คืออย่าลืมหาดีลเด็ดและใช้สิทธิพิเศษต่างๆที่มี เมื่อคุณรู้แล้วว่าจุดมุ่งหมายคือที่ไหน การจองบางอย่างล่วงหน้า อย่างเช่น การจองตั๋วเดินทาง จองที่พักหรือจองสถานที่ท่องเที่ยวบางแห่ง จะทำให้คุณรู้ว่ามีการใช้เงินส่วนไหนไปแล้วบ้าง และสามารถตัดออกจากเงินเก็บได้เท่าไหร่ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่หลายคนมักหลงลืมไปคือสิทธิพิเศษหรือดีลต่างๆใกล้ตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดจากแอปพลิเคชันต่างๆ หรือจากบัตรเครดิต บริการการเดินทางที่สะสมแต้มได้ และสามารถนำแต้มกลับมาแลกเป็นส่วนลดค่าอาหาร ตั๋วชมภาพยนตร์ฟรี หรือสิทธิพิเศษอื่นๆ ยังไม่นับรวมบางสถานที่ ซึ่งคุณสามารถเข้าฟรีได้อีกด้วยครับ ลองตรวจสอบสิทธิพิเศษที่คุณมี เพราะจะช่วยให้คุณประหยัดไปตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันบาทเลยทีเดียว สำหรับสมาชิกกบข คุณเองก็สามารถใช้ดีลส่วนลดจากกบข และพาร์ทเนอร์สวัสดิการ ได้ที่เมนูสิทธิพิเศษ และ GPF Point ผ่าน My GPF Application นะครับ วิธีที่สี่ จดบันทึกรายรับรายจ่ายตลอดการเดินทาง เพื่อเป็นการควบคุมงบประมาณให้อยู่ในแผนที่คุณตั้งไว้ อย่าลืมจดหรือบันทึกค่าใช้จ่ายต่างๆไว้ตลอดทริป จะได้รู้ว่าแต่ละวันใช้เงินไปเท่าไหร่ จะจดใส่สมุดเล็กๆ หรือโหลดแอปมาใช้ก็ได้ตามวิธีที่คุณถนัดสำหรับสมาชิกกบข คุณสามารถเลือกใช้ตัวช่วยในการจดบันทึกค่าใช้จ่ายต่างๆได้ที่ เมนูบันทึกรายรับรายจ่าย ซึ่งอยู่ใน My GPF Application และหากรู้ตัวว่าเริ่มใช้งบเกินจากที่ตั้งไว้ ให้ปรับลดการใช้จ่ายในส่วนอื่นลง และพยายามใช้เงินให้อยู่ในงบประมาณ เพื่อไม่ให้กระทบกับรายการอื่นๆครับ วิธีที่ห้า สรุปค่าใช้จ่ายหลังจากการท่องเที่ยวทุกครั้ง เพื่อเปรียบเทียบกับงบประมาณที่ตั้งไว้โดยเมื่อคุณกลับจากการท่องเที่ยวมาแล้ว ทุกครั้งควรสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกิดขึ้น ทั้งที่ใช้จ่ายไปเป็นเงินสด และสลิปการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตทั้งหมด ยิ่งมีรายละเอียดมากเท่าไหร่ยิ่งดี เช่นค่าเดินทาง ที่พัก อาหาร ช้อปปิ้ง ของฝาก และอื่นๆ โดยแยกค่าใช้จ่ายที่จำเป็นกับค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยออกจากกัน ดูภาพรวมว่าคุณใช้เงินไปกับอะไรบ้างในทริปที่ผ่านมา เพื่อเป็นแนวทางปรับปรุงและวางแผนค่าใช้จ่ายในทริปถัดไป สำหรับวิธีที่จะทำให้คุณมีเงินเหลือเก็บออม ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้การตั้งเป้าออมเงินก่อนไปเที่ยว ก็คือการออมเงินเพื่อเป้าหมายที่สำคัญอื่นๆ เช่นเงินออมยามฉุกเฉิน หรือเงินออมระยะยาวเพื่อเกษียณ ด้วยการวางแผนออมเงินก่อนใช้อย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ สำหรับการออมด้วยเป้าหมายระยะยาวเพื่อเกษียณ คุณสามารถเลือกใช้การออมในรูปแบบถัวเฉลี่ย หรือที่เรียกว่า ดี ซี เอ เช่นการออมกับกบข ซึ่งเป็นการสร้างวินัยการออมเป็นประจำทุกเดือนอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งแม้จะเป็นจำนวนเงินเล็กๆน้อยๆ แต่วิธีนี้จะทำให้คุณมีเงินออมไว้ใช้ยามเกษียณที่แน่นอน ทั้งหมดนี้เป็นเพียงตัวอย่างการบริหารเงินเพื่อไม่ให้การท่องเที่ยวของคุณกระทบกับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ซึ่งหากสามารถนำไปปรับใช้ได้อย่างเหมาะสม รับรองว่าคุณจะสามารถเที่ยวได้อย่างมีความสุข โดยไม่ต้องกลับมาทุกข์หรือเศร้าใจ เพราะมีเงินไม่พอใช้อย่างแน่นอน แถมยังมีเงินเก็บออมเพื่อเป้าหมายที่สำคัญอื่นๆอีกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ แล้วพบกันใน อี พี หน้า สวัสดีครับ